สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากแม่นรินบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า แม่นรินได้เลขหางประทัดเจ้าพ่อก้อนคำได้เลข หกเก้า ถ้ามองเป็นแนวตั้งนะครับ จะได้เลข หกหก และ เก้าสอง ส่วนเลขสามตัวได้เลข หก เจ็ด สอง สามารถตัดเล่นสองตัวได้เลข หก เจ็ด เจ็ด สอง และ หก สอง ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ